เราคือผู้คนและการเดินทางก้าวไกลให้ไทย
เรียน พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชน ที่ติดตามอยู่ทางบ้าน ผมรังสิมันต์ โรมนะครับ เมื่อสักครู่นะครับที่ทุกท่าน ได้ฟังจากคุณพิจารณ์ ชวพัฒนวงศ์ ที่ได้นำเสนอไปแล้วว่า กองทัพ ที่ควรจะเป็นของประชาชนนั้น มีหน้าตาอย่างไร สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ เป็นแนวนโยบายด้านต่อไป ที่มีความสำคัญ ไม่แพ้ไปกับการ ปฏิรูปกองทัพ เพราะนี่คือการที่พรรคก้าวไกล จะยืนยัน สำหรับพี่น้องประชาชนว่า พี่น้องประชาชนคือเจ้าของอำนาจสูงสุดตัวจริง คือผู้มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ที่คู่ควรที่จะได้รับสิทธิ์และเสรีภาพเช่นเดียวกับที่ประชาชนของนานาอารยประเทศจะต้องได้รับ ผมขอเรียกว่านี่คือการคืนศักดิ์ศรีให้กับพี่น้องประชาชน พี่น้องทุกท่านครับ จากสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมือง ตลอด 16 ปีที่ผ่านมา มันได้ประจานให้เราเห็นถึงกระบวนการบ่อนทำลายสิทธิและเสรีภาพของประชาชนอย่างเป็นระบบ การแทรกแซงเข้ามาของอำนาจเถื่อนผ่านการรัฐประหารทั้งสองครั้งในระยะเวลาอันสั้น นำมาสู่การออกกฎหมายที่ละเมิดสิทธิเสรีภาพจากสภาที่มาจากคณะรัฐประหาร ตัวอย่างเช่น พรบคอมพิวเตอร์ทั้งสองฉบับในสมัยคสช.ในสมัยคมช.พรบการชุมนุมสาธารณะในสมัยคสช.มากไปกว่านั้น คือการแต่งตั้งตุลาการและเจ้าหน้าที่ในการยุติธรรมตลอดทุกขั้นตอนของการสอบสวนและพิจารณาคดี ให้เข้ามาใช้และตีความกฎหมายทั้งฉบับใหม่และฉบับเก่าที่มีอยู่แล้วในลักษณะของการบิดเบือนกฎหมาย นำไปสู่การสร้างอำนาจนิยมและกดขี่พี่น้องประชาชนไม่ให้ได้รับรู้ไม่ให้ตั้งคำถามไม่ให้แสดงออกใดๆถ้าใครฝ่าฝืนก็จะถูกดำเนินคดีไม่ว่าจากมาตรา 116 ก็ดีที่มีโทษจำคุกสูงถึง 7 ปี หรือมากไปกว่านั้นหนักไปกว่านั้นคือโดนมาตรา 112 ซึ่งเป็นกฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพที่มีโทษจำคุกสูงถึง 15 ปี ทั้งที่หลายกรณีโดยพฤติการแล้วไม่ได้เลยที่จะผิดตามที่กฎหมายเขียนเอาไว้ เมื่อจับกุมตัวมา ก็ถูกสั่งคุมขังโดยไม่ให้ประกันตัวทั้งที่รัฐธรรมนูญของเราถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ ยังไม่มีการตัดสินว่าตกลงแล้วคนคนนั้นทำความผิดหรือไม่ และที่เลวร้ายไปกว่านั้น คือการใช้อาวุธประทุษร้ายต่อพี่น้องประชาชนที่มาใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออก แค่ชู3นิ้วต่อหน้านายกรัฐมนตรีก็อาจจะถูกตำรวจกดทับกดลงกับพื้น คนที่ออกมาชุมนุมถูกสาดกระสุนยางยิงแก๊สน้ำตาใส่ ในขณะที่ผู้เห็นต่างบางคนถึงกับถูกมือมืดมาดักตีหัวทำร้ายร่างกายโดยที่เรายังหาตัวคนที่กระทำความผิดไม่ได้ กระบวนการบ่อนทำลายสิทธิเสรีภาพบ่อนทำลายศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของประชาชนที่ผมได้กล่าวถึงนี้ได้แผ่ขยายไปยังโครงสร้างของสถาบันของรัฐและฝังรากลึกในวิธีคิดของเจ้าหน้าที่ของรัฐมาอย่างยาวนาน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องที่เราจะตรากฎหมายแก้กฎหมายฉบับใดฉบับหนึ่งแล้วจบ เพราะมันมีการกระทำซ้ำมาอย่างยาวนาน และไม่ใช่เรื่องที่เมื่อทำแล้วจะเห็นผลได้ในทันทีแต่นั่น ไม่ใช่ข้ออ้าง ให้เราไม่ทำในสิ่งที่ควรจะทำสมัยที่เรายังเป็นพรรคอนาคตใหม่ เราได้พยายามผลักดัน นโยบายทางด้านสิทธิเสรีภาพของประชาชนในหลายประการตามอำนาจหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติที่เรามี ทั้งในรูปแบบของการเสนอร่างกฎหมายการเสนอให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ หรือเสนอเรื่องต่อคณะกรรมาธิการสามัญของสภาเพื่อให้การริดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนเป็นอันยุติ พี่น้องสื่อมวลชนและประชาชนที่เคารพครับ ต่อจากนี้ ผมจะไล่เรียงถึงนโยบายด้านสิทธิเสรีภาพ ซึ่งผมจะแบ่งออกเป็น4ด้านด้วยกัน4เรื่องด้วยกัน เรื่องที่1เป็นนโยบายที่พรรคก้าวไกลเสนอ และสามารถบรรลุเป้าหมายได้ ซึ่งเรายังมีภารกิจ ในการผลักดันต่อไป เพื่อให้ปัญหาที่คั่งค้างอยู่ในสังคมได้ถูกคลี่คลาย เรื่องที่2เป็นนโยบายที่พรรคก้าวไกลได้เสนอ แต่ยังอยู่ในช่วงเวลาของการพิจารณาของสภา ซึ่งเราจะใช้โอกาสนี้โค้งสุดท้ายนี้ในการผลักดัน หากทำไม่สำเร็จ พรรคก้าวไกลก็พร้อมที่จะขับเคลื่อนต่อไป ในอนาคต เรื่องที่3เป็นนโยบายที่พรรคก้าวไกลเคยได้เสนอ แต่เราพบกับความผิดหวัง ซึ่งอาจจะเพราะที่ผ่านมาเราเป็นฝ่ายค้าน เลยยังไม่สำเร็จ แต่เราก็ยืนยันเหมือนเดิม ว่านี่จะเป็นนโยบายที่เราจะผลักดันอย่างเต็มที่ต่อไป และเรื่องสุดท้าย เป็นนโยบายใหม่ เป็นเรื่องที่ยังไม่เคยเสนอ และเราจะผลักดันต่อไปในอนาคต มาเริ่มกันที่เรื่องแรก นโยบายที่สำเร็จ และเรากำลังรอ ในเรื่องของการลงพระปรมาภิไธยประกาศใช้เป็นกฎหมาย นั่นคือพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหาย ที่ผมต้องขอย้ำเอาไว้ที่นี้ว่า เครดิตทั้งหมดของกฎหมายฉบับนี้ ควรตกอยู่ ในมือของพี่น้องประชาชนที่เสนอกฎหมายนี้มา การเสนอกฎหมายฉบับนี้ เริ่มต้นด้วยการเสนอ มาที่กรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนณวันที่อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุล เป็นประธาน วันนั้น อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลได้นำตัวร่างกฎหมายดังกล่าวมาใช้ในการพิจารณาของกรรมาธิการและปรับปรุงแก้ไข ทำให้เกิดความทันสมัยและรัดกุม หลังจากการพิจารณาเป็นเวลาอย่างเนิ่นนาน ก็ต้องขอบคุณเพื่อนสส ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล เพราะในท้ายที่สุดกฎหมายฉบับนี้ ได้ผ่านการพิจารณาของสภา โดยไม่มีใคร ไม่เห็นด้วยเลยแม้แต่คนเดียว นี่คือความสำเร็จ ที่เป็นทั้งของพรรคก้าวไกลและของสภาชุดนี้ผ่านการผลักดันของฝ่ายต่างๆนอกจากนั้นครับพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชน แม้กฎหมายฉบับนี้เราจะทำสำเร็จบรรลุเป้าหมายอย่างที่ควรจะเป็น แต่พรรคก้าวไกลเราก็เรียนรู้ดีว่าการจะสร้างและพัฒนาระบบป้องกันและปราบปรามการทรมานและการอุ้มหายให้มีรากฐานได้นั้น เราจำเป็นที่จะต้องดำเนินภารกิจนี้ต่อไป มาตรา 46 ได้กำหนดให้นำกระบวนการสืบสวนหาข้อเท็จจริง มาใช้กับกรณีการอุ้มหายที่เกิดขึ้นในอดีตก่อนที่กฎหมายนี้บังคับใช้ด้วย พรรคก้าวไกลพร้อม ที่จะให้ความช่วยเหลือครอบครัว ของเหยื่อผู้ถูกอุ้มหายในอดีต เพื่อดำเนินการในการค้นหาความจริงตามมาตรานี้ เราหวังว่านี่จะเป็นหมุดหมายสำคัญ ของการคืนความยุติธรรมให้แก่ผู้ที่สูญเสียที่ต้องอยู่กับความรู้สึกเจ็บปวด มาเป็นเวลานาน เรื่องที่สอง มาต่อกันที่นโยบายที่พรรคก้าวไกลเคยได้เสนอเข้าสู่สภา และในปัจจุบันก็ยังคงรอคอยการพิจารณาของสภาอยู่ หากยังจำกันได้ พรรคก้าวไกลเคยได้เสนอชุดร่างกฎหมายคุ้มครองเสรีภาพในการแสดงออกและสิทธิในกระบวนการยุติธรรมของประชาชน ที่ประกอบไปด้วยการแก้เนื้อหาความผิด ตามพรบคอมพิวเตอร์ ที่ตามเจตนารมณ์ที่ควรเป็นของกฎหมายลักษณะนี้คือป้องกันในเรื่องของการแฮ็กข้อมูล ป้องกันในเรื่องของการปลอมแปลงข้อมูล แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงผ่านกฎหมายฉบับนี้ คือการใช้กฎหมายฉบับนี้เพื่อ ลงทัณฑ์กับคนที่เห็นต่างทางการเมือง ลงทัณฑ์ต่อคนที่แสดงความคิดเห็นทางออนไลน์ เราจึงได้มีการเพิ่มนิยามของคดีฟ้องปิดปากหรือคดีที่รัฐหรือกลุ่มทุนฟ้องกลั่นแกล้งผู้ที่ออกมาวิจารณ์หรือตรวจสอบการดำเนินงานเพื่อพิทักษ์ประโยชน์สาธารณะ เปิดโอกาสให้อัยการและศาล พิจารณาในการที่จะยกฟ้องและสั่งจ่ายชดเชยป้องกันมิให้ผู้มีอำนาจใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือเล่นงานกับคนตัวเล็กตัวน้อยที่มาขัดขวางผลประโยชน์ของตัวเองได้การเพิ่ม ความผิดฐานบิดเบือนกฎหมายที่กระทำโดยพนักงานในการยุติธรรมไม่ว่าจะตำรวจก็ดีอัยการก็ดีหรือผู้พิพากษา ที่ใช้กฎหมายโดยไม่คำนึงถึงขอบเขตนิติวิธีหลักการเจตนารมณ์หรือคุณธรรมทางกฎหมาย เพื่อหวังเอื้อประโยชน์หรือกลั่นแกล้งคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เจ้าพนักงานคนนั้น มีความผิดในฐานนี้ด้วย นอกจากนี้ เรายังมีร่างพรบข้อมูลข่าวสารสาธารณะ ที่มุ่งให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของราชการได้อย่างสะดวกรวดเร็วทั่วถึงมากยิ่งขึ้น ร่างแก้กฎหมายอาญามาตรา 116 ที่ไม่ให้เอามาเอาผิดกับผู้ใช้เสรีภาพตามรัฐธรรมนูญหรือผู้ที่ติชม โดยสุจริต ร่างแก้พรบการชุมนุมสาธารณะ ยกเลิกข้อจำกัดที่ไม่สอดคล้องกับหลักเสรีภาพในการจัดการชุมนุมโดยสันติ กฎหมายทั้ง3ฉบับหลังนี้ ผมต้องให้เครดิตกับคุณวรภพวิริยะโรจน์ ผู้ที่ได้ยกร่างขึ้นมาและนำเสนอเข้าสู่ระเบียบวาระของสภาด้วยเช่นกัน ร่างกฎหมายเหล่านี้ พรรคก้าวไกลเราขอยืนยันว่าในโอกาสโค้งสุดท้ายของสภาชุดนี้ เราจะผลักดันอย่างเร่งด่วน และหากเราไม่ทำไม่สำเร็จ พรรคก้าวไกลเราก็ยืนยันที่จะพิจารณาผลักดันกฎหมายเหล่านี้ต่อไปในอนาคต เรื่องที่3ในบรรดานโยบายสิทธิเสรีภาพที่พรรคก้าวไกลได้เสนอเข้าสภาไปนั้น นอกเหนือจากที่ผ่านสภาไปแล้วและกำลังรอพิจารณาอยู่นั้น ก็ต้องยอมรับกันอย่างตรงไปครับพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชน มีไม่น้อย ที่กฎหมายของพวกเรา ถูกฝ่ายรัฐบาลตีตกไป หรือขัดขวางด้วยวิธีอื่นที่เห็นได้ชัดแล้วว่า ข้อเสนอของพวกเราไปต่อในสภาชุดนี้ไม่ได้ เช่นอีกหนึ่งในชุดร่างกฎหมายคุ้มครองเสรีภาพ ที่มีความสำคัญยิ่งต่อวิกฤตทางการเมืองในปัจจุบัน นั่นคือ การแก้ไขประมวลกฎหมายอาญาเกี่ยวกับความผิดฐานหมิ่นพระบรมเดชานุภาพตามมาตรา 112 ซึ่งเราหวังว่าการเสนอแบบนี้จะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจริง และเป็นมาตรฐานขั้นต่ำที่สุด ที่จะพอรับกันได้ เพื่อป้องกันการใช้กฎหมายในลักษณะของการกลั่นแกล้งในแบบที่ผ่านมา โดยปรับลดโทษ เหลือจำคุกไม่เกิน1 ปี ปรับไม่เกิน 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับในกรณีของพระมหากษัตริย์ และจำคุกไม่เกิน6 เดือน หรือปรับไม่เกิน 200,000 บาทในกรณีอื่น และย้ายออกจากหมวดความมั่นคงให้เป็นความผิดที่ยอมความได้ โดยมีสำนักพระราชวังเป็นผู้แจ้งความเท่านั้น รวมถึง ไม่ให้ใช้แก่กรณีวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริต น่าเสียดาย ที่สภา กลับไม่บรรจุข้อเสนอนี้เข้าสู่วาระการพิจารณา อ้างว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญ ซึ่งผมต้องขอยืนยันตรงนี้ ว่าข้อเสนอแก้มาตรา 112 นั้น ไม่ได้กระทบกระเทือนต่อรัฐธรรมนูญที่บัญญัติให้กษัตริย์อยู่ในสถานะอันล่วงละเมิดมิได้แต่ประการใด เพราะนั่นเป็นเพียงการกำหนดให้กษัตริย์ต้องมีผู้รับสนองพระบรมราชโองการ เป็นผู้รับผิดชอบในการใช้อำนาจตัวจริงเท่านั้น นอกจากนี้ เรายังมีร่างพรบยกเลิกประกาศคสช.และคำสั่งหัวหน้าคสช.และร่างพรบการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ที่ผมเองก็มีส่วนในการยกร่างขึ้นมา เพื่อปรับให้การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินและออกข้อกำหนดต่างๆจะต้องสอดคล้องกับหลักประชาธิปไตย รัฐบาล จะจำกัดสิทธิเสรีภาพของประชาชนได้เท่าที่จำเป็น จะต้องมีการถ่วงดุลโดยสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่การเริ่มประกาศ ถ้าประกาศแล้วไม่เอามาผ่านความเห็นชอบของสภา การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนั้นก็จะต้องถูกยกเลิกไป มากไปกว่านั้น การปิดกั้นการนำเสนอข้อมูลข่าวสารจะกระทำไม่ได้ และการใช้อำนาจใดๆของเจ้าหน้าที่ของรัฐจะต้องอยู่ภายใต้การตรวจสอบของศาลปกครอง ร่างกฎหมายเหล่านี้เป็นอีกหนึ่งนโยบายที่สำคัญของพรรคก้าวไกลที่ถูกฝ่ายรัฐบาลคว่ำลง ซึ่งแน่นอน ว่าเมื่อมีสภาชุดหน้าทั้งหมดนี้จะยังเป็นนโยบายที่พรรคก้าวไกลใช้ในการขับเคลื่อนต่อไปเช่นเดียวกัน เรื่องที่ 4 คือนโยบายที่พวกเราพรรคก้าวไกลจะนำเสนอเพิ่มเติมในสภาชุดหน้า เพื่อเป็นก้าวต่อไปของการยุติกระบวนการบ่อนทำลายสิทธิเสรีภาพของประชาชน ตั้งแต่การร่างรัฐธรรมนูญใหม่โดยสสรที่มาจากประชาชน พรรคก้าวไกลขอเสนอให้รัฐธรรมนูญนี้กำหนดที่มาของผู้พิพากษาศาลฎีกา ตุลาการศาลปกครองสูงสุดและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ แม้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นอิสระ แต่ก็ต้องยึดโยงกับประชาชน โดยจะต้องผ่านการเห็นชอบแต่งตั้งจากสภาผู้แทนราษฎร มีคณะกรรมการ มีคณะตรวจสอบผู้ตรวจการคอยตรวจสอบการใช้อำนาจหน้าที่ รวมถึง มีกลไกให้ประชาชนทบทวนการทำงานของศาลและสามารถถอดถอนผู้พิพากษาและตุลาการได้ ตลอดไปจนถึงการกำหนดให้ผู้พิพากษาตุลาการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สิน เพื่อให้เกิดความโปร่งใส นอกจากนี้ พรรคก้าวไกลจะปรับปรุงพรบความมั่นคงและพรบกฎอัยการศึก เพื่อปฏิรูปกฎหมายจำพวกที่ให้อำนาจพิเศษแก่ทหารและหน่วยความมั่นคง ดึง อำนาจเหล่านี้ให้กลับมาอยู่ภายใต้การตรวจสอบของประชาชนอีกครั้ง มากไปกว่านั้นครับ หนึ่งในประเด็น ที่ถกเถียงกันอยู่นี้ พรรคก้าวไกลขอเสนอให้ประเทศไทยเข้าให้สัตยาบันในธรรมนูญกรุงโรม ว่าด้วยศาลอาญาระหว่างประเทศ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติที่มักเกิดขึ้นภายใต้ระบอบเผด็จการรัฐประหารที่ผู้มีอำนาจกระทำต่อฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง ซึ่งที่ผ่านมา เราได้เห็นแล้วว่ากลุ่มคนเหล่านั้น ได้กระทำย่ำยีต่อพี่น้องประชาชนเพื่อนร่วมชาติอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตมากขนาดไหน แล้วกระบวนการยุติธรรมที่กลุ่มคนเหล่านั้นควบคุมเอาไว้ ก็ลอยนวลพ้นผิดอยู่ร่ำไป ฉะนั้น ในเมื่อกระบวนการยุติธรรมภายในประเทศได้ถูกพิสูจน์แล้วว่าไร้ซึ่งศักยภาพ และความแน่วแน่ที่จะเอาผิดกับความป่าเถื่อนที่เกิดขึ้น ไม่อาจที่จะเป็นที่พึ่งพิงให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยกันเองได้ เหยื่อของโศกนาฏกรรมเหล่านั้น ก็ควรจะมีสิทธิ์ที่จะร้องขอความเป็นธรรมต่อสังคมโลกผ่านการพิจารณาของศาลอาญาระหว่างประเทศหรือ ICC นอกจากนี้ พรรคก้าวไกลขอเสนอให้ประเทศไทย ทำคำประกาศฝ่ายเดียวแสดงเจตจำนงเพื่อยอมรับเขตอำนาจของ ICC ในการพิจารณาคดีก่อนวันให้สัตยาบัน ตามช่องทางของธรรมนูญกรุงโรมมาตรา 12 อนุมาตรา 3 เพื่อให้การพิจารณากรณีที่อาจเข้าข่ายที่สังคมมองว่าอาจเข้าข่ายอาชญากรรมต่อมนุษยชาติในอดีต ตัวอย่างสำคัญ เช่น การสังหารหมู่ผู้ชุมนุมเสื้อแดงในปี 2553 ที่สร้างบาดแผลร้าวลึกในหมู่คนไทย จนถึงทุกวันนี้ กรณีเหตุการณ์ตากใบที่มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ผมขอยืนยันว่าการให้สัตยาบันและทำคำประกาศฝ่ายเดียวตามที่ได้กล่าวมานี้ ไม่มีผลกระทบกระเทือน ใดๆต่อประมุขของราชอาณาจักร เนื่องจากรัฐบาลคือผู้รับสนองพระบรมราชโองการ ประกอบกับราชอาณาจักรหลายประเทศในทวีปยุโรปเอเชียและแอฟริกาก็ให้สัตยาบันกรุงโรมเช่นเดียวกัน และอีกหนึ่งนโยบายสำหรับวิกฤต ความขัดแย้งทางการเมืองในทุกวันนี้ นับแต่การยึดอำนาจที่นำโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อปี 2557 เป็นต้นมา เกิดการปราบปรามผู้เห็นต่างอย่างกว้างขวาง โดยเห็นได้ถึงการบิดเบือนกฎหมายและกระบวนการยุติธรรม เพื่อเอามาเป็นเครื่องมือในการทำลายล้างฝ่ายตรงข้ามทางการเมือง เพียงเพราะการแสดงความคิดเห็นอย่างสันติ จนสังคมไทย เสื่อมความเชื่อมั่นศรัทธาต่อระบบกฎหมายกระบวนการยุติธรรมอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เพื่อที่จะระงับการปราบปรามอันมีต้นตอมาจากอำนาจเถื่อนนี้ไว้ในเบื้องต้น พรรคก้าวไกล เราขอเสนอให้มีการนิรโทษกรรมประชาชนทุกคนที่ถูกดำเนินคดีจากการแสดงออก และแสดงความคิดเห็นทางการเมืองด้วยการบิดเบือนกฎหมายของผู้มีอำนาจ โดยนับเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 20 พฤษภาคม 2557 ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะผู้บัญชาการทหารบก ประกาศใช้กฎอัยการศึกทั่วราชอาณาจักรเป็นต้นไป และไม่มีผลรวมถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้ใช้อำนาจภายใต้บังคับบัญชาของคณะผู้ก่อการ นี่คือการเริ่มต้นของการหาทางออกของประเทศเพื่อให้เดินไปข้างหน้าอีกครั้ง ทั้งนี้ การพิจารณาถึงผู้ที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับการนิรโทษกรรม จะต้องกระทำโดยคณะกรรมการ ที่ประกอบด้วยตัวแทนภาคประชาชนนักวิชาการด้านกฎหมายและสิทธิมนุษยชนและผู้ที่อยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับการนิรโทษกรรมมีสิทธิ์ที่จะเลือก ว่าจะรับหรือไม่รับการนิรโทษกรรมได้ พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่เคารพครับ นอกจากการนิรโทษกรรม ที่เป็นการคืนความยุติธรรมให้กับพี่น้องประชาชนตั้งแต่ปี 57 แล้วนั้น เราต้องยอมรับอย่างตรงไปตรงมา ว่านั่นเป็นแค่เพียงการเริ่มต้นเท่านั้น เพื่อคลี่คลายปัญหาที่อยู่ในชาติของเรา หากแต่เราต้องยอมรับต่อความเป็นจริงด้วยว่า ความอยุติธรรมได้ปรากฏในสังคมของเรามาก่อนหน้านั้น ถ้าเราจะสร้างประเทศชาติที่ประชาชนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรี เดินหน้าของประเทศอย่างไม่ต้องพะวงหลัง มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่เราจะต้องขยายการคืนความยุติธรรมไปก่อนหน้าปี 57 ด้วย นั่นหมายความว่า หมุดหมายสำคัญ อีกประการหนึ่ง คือจะต้องมีการเปิดโอกาสให้คณะกรรมการได้พิจารณาในการคืนความยุติธรรมก่อนปี 57 เช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่า 19 กันยายน 2549 ควรจะเป็นระยะเวลาที่เป็นจุดเริ่มต้นให้คณะกรรมการ ได้พิจารณา แต่ละกรณีกันไปด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งหมดนี้ คือนโยบายที่พรรคก้าวไกลมุ่งผลักดัน เพื่อสิทธิในชีวิต สิทธิในเสรีภาพ สิทธิในการได้รับความยุติธรรมของประชาชนชาวไทย ซึ่งพี่น้องทุกท่านคงเห็นแล้วว่า มันไม่ง่าย ที่จะผลักดันนโยบายเหล่านี้ให้ลุล่วงตลอดรอดฝั่งได้ ในฐานะฝ่ายค้าน ภายใต้ระบอบที่สืบทอดกันมา ของระบอบเผด็จการ แต่มันจะเปลี่ยนไป ถ้าพรรคก้าวไกลได้รับเลือกตั้งไปเป็นเสียงข้างมากในสภา มันจะเปลี่ยนไป หากพรรคก้าวไกลได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนให้เข้าไปบริหารประเทศ ข้อเสนอต่างๆที่ล้มลุกคลุกคลานอยู่ในวันนี้ เราจะผ่านให้เป็นกฎหมายเพื่อคุ้มครองสิทธิ์ส่งเสริมเสรีภาพแก่พี่น้องให้ได้ ดังนั้นครับ ในการเลือกตั้งที่จะถึงไม่ช้านี้ ผมจะขอฝากนโยบายเหล่านี้ไว้ให้พี่น้องได้พิจารณาด้วยณวันนี้เราอาจจะโหยหารัฐบาลที่ช่วยเติมเต็มปากท้องพลิกฟื้นเศรษฐกิจให้กลับมามีความหวัง มีชีวิตชีวาอีกครั้ง พรรคก้าวไกลเราเข้าใจและพร้อมที่จะตอบโจทย์นี้แก่พี่น้องประชาชนเช่นกัน แต่ถึงอย่างไรอีกด้านหนึ่งของความเป็นมนุษย์นั้น เราอยู่อย่างไม่มีศักดิ์ศรีไม่ได้หรอกครับ เพราะฉะนั้นผมและพรรคก้าวไกล ขอเสียง แห่งเจตนารมณ์ ของพี่น้องประชาชนอีกสักครั้ง เพื่อไปปลดปล่อยอำนาจ ที่เป็นของพี่น้องประชาชนกลับคืนมา ขอบคุณครับ
เราคือคนขีดเส้นทางนี้เอง เส้นทางของการเปลี่ยนแปลง